สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะนุ่นก็จะมาพาคุณลูกค้านะคะ เดินชมรถนะคะ ซึ่งคลิปนี้เองนุ่นจะพาคุณลูกค้าเดินชมรถเก๋งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หลักแบรนด์รองนะคะ ทั้งเครื่อง 1.2 และ 1.5 นั่นเอง ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเอง ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาคุณลูกค้าเดินชมกันเลยว่า วันนี้นุ่นจะพามาดูรถอะไรรุ่นไหนสีอะไรปีอะไรและราคาเท่าไหร่กันบ้าง เรามาดูพร้อมๆกันเลย มาเรามาเริ่มกันที่คันแรกสีขาวคันนี้ใกล้ๆนุ่นก่อนเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Jazz นั่นเองนะคะ รุ่น 1.5 ตัว S นะคะ ก็คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ ได้เป็นปี 2018 เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็น rare item อีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ และยิ่งกับคันนี้ได้เป็นสีขาวบอกเลยว่า ถือว่าเป็นรถที่แบบสภาพค่อนข้างดูดี และที่สำคัญก็คือเป็นแบรนด์หลักด้วยนะคะ บอกเลยว่าเป็นรุ่นยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ ก็สำหรับคันนี้เองนะคะ ด้วยกับเขาเป็นรถปีใหม่นะ คันนี้เอาดอกเบี้ยไปเลยนะคะ พิเศษเริ่มต้นที่ 2.79% ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะคะ เทียบกับป้ายแดงคือเบียดเบียดป้ายแดงกันไปเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือได้ราคาถูกกว่าป้ายแดงด้วยนะคะ มาต่อกันที่คันถัดมาเลยนะคะ ก็คันนี้ได้เป็นรถแบรนด์หลักอีกเช่นเดิม คันนี้เป็นแบรนด์ Toyota เลยนะคะ ได้เป็นตัวโฉมใหม่ Minor Change เลยนะคะ ก็คันนี้เป็น Toyota Vios นะคะ 1.5 ตัว J คันนี้ได้เป็นปี 2018 นะคะ ก็ตั้งขายอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ คันนี้พิเศษตรงที่เลขไมล์อยู่ที่ 57,000 นะคะ ใครสนใจคันนี้แคปหมายเลขทะเบียนมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ปีใหม่โฉมใหม่ไมล์น้อย ราคาถูกแคปกันเลย มาต่อกันที่ Vios อีกหนึ่งคันเลย คันนี้ก็ถือว่าเป็นโฉมก่อนที่จะเป็นโฉมปัจจุบันนะคะ ตัวนี้เป็นโฉม Gen 3 นั่นเองเนาะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ 1.5 ตัว E คันนี้ได้เป็นปี 2016 นะคะ ก็ตั้งขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาทสำหรับลูกค้าที่มีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ผ่อนเบาๆอีกหนึ่งรุ่นเลย และที่สำคัญก็คือปีไม่ลึกด้วยนะคะ มาต่อกันที่คันถัดมาดีกว่า ได้เป็นรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสีหายากอีกหนึ่งคันเลยก็ว่าได้นะคะ ก็สำหรับคันนี้เองเนี่ยเป็น Toyota Yaris นะคะ ตัวนี้ได้เป็น 1.2 ตัว E ปี 2016 โอ้โห ได้ปี 2016 ด้วยนะคะโฉมหน้าปลาดุกนั่นเอง ตั้งขายอยู่ที่ 349,000 บาทนะ คันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 เช่นเดียวกัน รายได้ 12,000 13,000 14,000 ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเช่นเดียวกันเลย และที่สำคัญคันนี้แถมแม็กแต่งซิ่งแบบนี้ไปเลยนะคะ ก็ไม่มีเปลี่ยนแล้วนะ ให้แบบนี้ไปเลยไปพร้อมกับตัวรถเลยเนาะ มาต่อกันที่รถเล็กๆ กระทัดรัดเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่กำลังฝึกหัดขับรถเลยนะคะ ก็ได้เป็นอีโคคาร์เช่นเดียวกันเนาะสำหรับคันนี้เองนะคะเป็นนิสสันมาร์ชนะคะ 1.2 ตัว E คันนี้ได้เป็นปี ปี 2018 เลยนะคะ โอ้โห ได้รถปีใหม่มาก และที่สำคัญคันนี้ราคาหันครึ่งจากป้ายแดงมาเลยนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 315,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง อันนี้ลูกค้าที่มีรายได้ 12,000 บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย ถือว่าได้รถประหยัดน้ำมันปีใหม่ไมล์น้อย และที่สำคัญราคาถูกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถือว่าไมล์น้อยมากเลยเนาะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 39,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ มาไปดูรถ 5 ประตูคันถัดมาดีกว่า อ้าว คันนี้ไม่ใช่ 5 ประตู แต่พิเศษตรงที่ของเขาอะเป็นตัวท็อปนะคะ ก็คันนี้นะคะเป็น Honda City นะคะ ตัวนี้ได้เป็น 1.5 SV เลยตัวท็อปสุดของ Honda City เลยนะคะ ก็คันนี้เป็นปี 2017 นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 489,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทนะคะ ก็เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดเต็มไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ ออกรถ0บาทกันไปเลยเนาะก็คันนี้เลขไมล์ก็น้อยด้วยนะคะ อยู่ที่ 71,000 กว่ากิโลสำหรับตัว SV เองนะคะ เป็นตัวท็อปแน่นอนอยู่แล้วได้ดิสเบรก4ล้อ มาพร้อมกับล้อแม็กชุดแต่งรอบคันด้วยนะคะ และที่สำคัญในส่วนของภายในของเขานะบอกเลย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ cruise control ด้วย โอ้โห paddle shift มีครบเลยนะคะ ออปชันของเขาเห็นไหมพวงมาลัย multifunction แล้วก็มี paddle shift ให้ 2 ข้างเลยนะคะ มาพร้อมกับจอเครื่องเสียงที่เป็นจอสัมผัส touch screen มาพร้อมกับกล้องถอยหลังเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ มากันที่คันถัดมาดีกว่า โอ้โห เป็นแบรนด์ Honda อีกแล้วนะคะ ก็คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ ที่เป็น Eco Car น้ำมันของแบรนด์หลักเป็นแบรนด์ Honda นะสำหรับคันนี้เองนะคะเป็น Honda Brio Amaze นะคะ ก็สำหรับ Brio เนี่ยถ้าเป็นตัว 4 ประตูนะคะซีดาน 4 ประตูจะเป็นตัว Amaze นั่นเอง ซึ่งคันนี้ได้เป็นรุ่นย่อย 1.2 ตัว V นะคะ คันนี้เป็นปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 กิโลนะคะ ก็ตั้งขายอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 เองนะ คันนี้ได้เป็นสีขาวด้วย แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ มาต่อกันที่ คือตอนนี้ก็เรามีทั้งแบรนด์หลักแบรนด์รองด้วยนะคะ แล้วก็แบรนด์รองก็คือมีหลายรุ่นหลายโฉมหลายปีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกเลยเนาะ นี่เห็นไหมมิตซูแล้วก็มีนะคะสำหรับคันนี้เองนะคะเป็น Mitsubishi Attrage นะคะ 1.2 GLX นะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 ไปปลาย 7,000 ต้นๆนะคะ ก็ถือว่าผ่อนเบาๆนะคะ ด้วยกับรถปีใหม่โฉมใหม่ไมล์น้อยด้วยเนาะตัวนี้ได้เป็นตัวโฉมล่าสุดเลยนะคะ เป็นตัวโฉม Transformer เลยก็คือโฉมปัจจุบันของตัว Mitsubishi เลยก็ว่าได้นะคะ ได้เป็นสีขาวด้วยนะคะ ก็ตัวนี้เป็นซีดาน 4 ประตูด้วยนะคะสำหรับตัวนี้สีขาวเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ก็warranty ศูนย์ยังอยู่ด้วยนะคะอ่ะไปไหนกันต่อดี โอ้โห ไม่ใช่แค่มิตซูนิสสันฮอนด้าซูซูกิเราก็มีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกกันนะคะโอ้ได้ข่าวว่าตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นตัวโฉมปัจจุบันโฉมล่าสุดเลยนะคะสำหรับคันนี้เองเนี่ยเป็น Suzuki Ciaz นะคะตัวนี้ได้เป็นตัว 1.2 GL ด้วยนะคะดูที่โฉมหน้าของเขาสิเป็นตัวโฉมปัจจุบันโฉมล่าสุดเลยนะคะคันนี้ได้เป็นปี 2020 ด้วยนะคะก็ตั้งขายอยู่ที่ 440,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 นะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยฟรีดาวมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งซิ่งแบบนี้เลยดูแม็กของเขาสิใหม่มากนะคะคุณลูกค้าจ๋าให้แม็กตัวนี้ไปเลยมาพร้อมกับตัวรถนะคะซึ่งของเขาเลือกแม็กได้ค่อนข้างเข้ากับตัวรถคันนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังกันดีกว่าโอ้โหเห็นไหมเมื่อกี้เราพาไปดูที่ Mitsubishi Attrage ใช่ไหมคะมันเป็นตัวซีดานและเราก็มีตัวมิราจด้วยเช่นเดียวกันนะคะสีเทาดำอีกแล้วเนาะ สำหรับคันนี้เองนะคะเป็น Mitsubishi Mirage นะคะ 1.2 GLX นะคะคันนี้ได้เป็นปี 2018 นะคะตั้งขายอยู่ที่ 319,000 บาทผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 ไปปลายๆ 6,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะก็ขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ลูกค้าเลือกที่จะผ่อนนั่นเองนะคะก็สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตที่ดีนะคะไม่ล่าช้าไม่แบ็คลิสต์เอาดอกเบี้ยไปเลยเริ่มต้นที่ 2.79% นะคะเห็นไหมตัวนี้ก็ได้ตัวโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัว Transformer นั่นเองนะคะ ถัดมาที่คันสีแดงใกล้ๆกันดีกว่าแบรนด์ซูซูกิรถเก๋ง5ประตูนะคะได้เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันด้วย สำหรับคันนี้นะคะเป็น Suzuki Swift นะคะ 1.2 GLX นะคะตัวนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ Duo Jet ด้วยนะคะสีแดงสดๆแบบนี้เลยให้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะดูสเกิร์ตรอบคันซุ้มล้อด้านหลังคือแบบ คันนี้คือสวยเลยนะคะสไตล์มินิคูเปอร์เลยก็ว่าได้เนาะ คันนี้เป็นปี 2019 เลขไมล์ 56,000 นะคะตั้งขายอยู่ที่ 425,000 บาทผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 ไปปลาย 8,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะก็ดูภายในของเขาสิคร่าวๆดูที่เบาะค่อนข้างกว้างนะคะการออกแบบภายในคุมโทนสีดำ สไตล์รถสปอร์ตเลยก็ว่าได้เนาะ มาต่อกันที่รถแบรนด์หลัก 5 ประตูกันบ้างนะคะนี่ เห็นไหมข้างนู้นทั้งสองข้างเลยตัวนี้เป็น Toyota Yaris 1.2G ทั้ง 2 คันเลยนะคะตัว G นี่ท็อปสุดของ Yaris เลยนะของ Yaris เลยคันนี้เป็นปี 2014 นะคะตั้งขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะก็ สำหรับโฉมนี้เป็นโฉมหน้าปลาดุกแต่คันนี้พิเศษตรงที่ได้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะได้สเกิร์ตและที่สำคัญก็คือหมายเลขทะเบียนคันนี้ได้เลข 3 ตัวแบบนี้เลยนะคะ379นะคะอันนี้ก็เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูที่ประหยัดน้ำมันอีก1รุ่นนะคะที่เป็นรถแบรนด์หลักบอกเลยว่าใครสนใจคันไหนนะคะแคปหมายเลขทะเบียนมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถดูรูปเพิ่มเติมหรือว่าคลิปวิดีโอคลิปนั้นๆได้นะคะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างก็จะมีทั้งแอดมินแล้วก็เซลล์นะคะคอยให้คำแนะนำปรึกษาการออกรถนะคะก็ยินดีให้บริการทุกคนเลยนะคะ มาที่คันถัดมาดีกว่าเนาะนี่มาดูมีอีกหนึ่งรุ่นที่นำเสนอเลยนะคะก็ตัวนี้ได้ข่าวเพิ่งหลุดจองมานะคะก็สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris เช่นเดียวกันเลยเนาะ 1.2 ตัว G คันนี้ได้เป็นปี 2016 ด้วยนะคะก็ตั้งขายอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับรายได้นะคะของคันนี้ที่อยากจะซื้อคนเดียว 15,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวได้เลยนะคะก็ออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงนะคะขอแค่สุจริตนะคะไม่ปลอมแปลงเอกสารก็เรายินดีให้บริการจบทุกคันดันทุกเคสอย่างแน่นอนนะคะมาไปดูด้านหลังกันดีกว่า นี่สำหรับด้านหลังเราก็มียาริสตัวโฉมปัจจุบันโฉมล่าสุดเลยนะคะก็สำหรับสีดำคันนี้เนี่ยได้เป็นตัว 1.2 มิตรนะคะคันนี้เป็นปี 2020 นะคะและที่สำคัญคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 29,000 กว่ากิโลนะคะรถใหม่ป้ายแดงสภาพเนียนกิ๊บเลยนะคะ คันนี้เนี่ยตั้งขายอยู่ที่ 475,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทเองนะคะก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะออกรถ0 บาทกันไปเลยคันนี้พิเศษตรงที่เจ้าของคนเก่าเนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนเป็นล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะไม่มีการเปลี่ยนคืนนะคะก็ให้ล้อแม็กแต่งซิ่งแบบนี้ไปเลยนะคะก็ได้ตัวโฉมใหม่ล่าสุดของ Toyota Yaris เลยนะคะก็ถือว่าประหยัดจากป้ายแดงไปได้ 2-3 แสนบาทเลยนะ มาต่อกันที่คันนี้นะคะก็เป็นรถอีโคคาร์อีกหนึ่งคันเลยนะคะที่อยากนำเสนอเนาะสำหรับคันนี้เองเนี่ยเป็น Nissan March นะคะ 1.2 ตัว E คันนี้ได้เป็นปี 2019 เลยนะคะถือว่าใหม่มากๆเลยนะคะตั้งขายอยู่ที่ 325,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 5,000 ปลายๆ 6,000 ต้นๆเท่านั้นเองพิเศษสุดๆคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 10,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะก็จะบอกเลยกระซิบบอกนะคะว่าคันนี้รถป้ายแดงชัดๆนะสภาพภายในนี่คือแบบเนียนกริบไม่มีรอยขีดขูดหรือว่าเป็นขุยเลยนะคะก็ใครได้คันนี้ไปนุ่นบอกเลยว่าคุ้มสุดๆกันไปเลยนะคะก็สนใจแคปหมายเลขทะเบียนมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในการออกรถได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ไปกระเถิบไปที่ด้านหน้ากัน นี่สำหรับด้านหน้าก็ตัวนี้ก็เป็นยาริสตัวโฉมปัจจุบันเช่นเดียวกันนะคะก็สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris นะคะ 1.2 มิตรคันนี้ได้เป็นปี 2020 เช่นเดียวกันเนาะสำหรับคันนี้เองเนี่ยตั้งขายอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทเช่นเดียวกันตัวโฉมใหม่ Minor Change สีขาวสภาพป้ายแดงบอกเลยคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ มาเปลี่ยนคันกันบ้างเราก็ดู Toyota กันไปเยอะแล้วนะคะเราก็มาดูที่คันนี้ดีกว่าเนาะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Honda City นะคะสีเทาปีใหม่เลยเนาะตัวนี้เป็นตัว 1.5 V Plus นะคะคันนี้ได้ตัว V Plus เลยนะคะถือว่าออปชั่นเขาค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวเนาะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 469,000 บาท ถือว่าคุ้มนะคะ คันนี้ 469,000 บาท ฟังไม่ผิดนะ ออปชั่นจัดหนักจัดเต็ม สังเกตที่ภายนอกก่อนเลย จะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงา ตัวนี้ได้เดิมแท้จากโรงงานเลย ภายในนี่คือแบบไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยเบาะหรือว่า cruise control อันนี้คือมีให้ครบเลยนะคะ มา ต่อมานะคะเราไม่ได้มีแค่นี้ มีอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันที่มี body ภายในค่อนข้างกว้าง คันนี้เลยนะคะ เป็นนิสสันอัลเมร่านั่นเองนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว 1.2V นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Sportech ด้วยเนาะสำหรับตัวนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ ก็ได้เป็นรถปี 2018 นะคะ ราคานี้บอกเลยเริ่มต้นผ่อนที่ 6,000 กว่าบาทสำหรับตัว Sportech เองนะคะ ชื่อตรงตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็คือได้ชุดแต่งรอบคัน ได้ล้อแม็กสปอยเลอร์มาพร้อมกับพวงมาลัยที่เป็นทรงสปอร์ตด้วยนะคะ ก็ตรงตามรุ่นของเขาเป๊ะทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงาน รถสวยสภาพดี body ภายในกว้าง ต้องคันนี้เลย มาที่คันถัดมาดีกว่า โอ้โห เห็นไหมมาด้าเราก็มีมาดูที่มาด้าดีกว่า นี่สำหรับคันนี้ก็เป็นตัว Mazda 2 นะคะ 1.3 E Skyactiv G รุ่นย่อยคันนี้คือเยอะมากนะคะคุณลูกค้าจ๋าได้เป็นปี 2020 ด้วยนะคะ ก็สำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 15,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง เลขไมล์บอกเลยนะคะ ตามการใช้งานจริงๆ ให้คุณลูกค้าสังเกตนะคะสำหรับเลขไมล์กับปีรถนะคะ ก็ให้เฉลี่ยตามการใช้งานเป็นรายปีนะคะ ก็ถ้าไม่เกิน 25,000 กว่ากิโล อันนี้ถือว่าการใช้งานของเขานะคะ ก็ค่อนข้างสมเหตุสมผล แต่สำหรับคันนี้ปี 2020 เลขไมล์ 15,000 น้อยมากๆเลยนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 445,000 บาทเนาะผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทเองนะคะ ก็เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทกันไปเลยนะ มาเปลี่ยนคันกันบ้าง โอ้โห ได้ข่าวตัวนี้ก็เข้าใหม่เช่นเดียวกันเนาะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Mitsubishi Mirage นะคะ สีขาวคันนี้เลยเนาะ Mirage ตัวนี้นี่เป็น 1.2 GLX นะคะ คันนี้คือเข้ามาแบบสภาพป้ายแดงเลยนะ ปี 2021 นะคะ ก็โอ้โห ราคาไม่ถึง 400,000 คุณลูกค้า ตั้งขายอยู่ที่ 395,000 บาทนะคะ และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 4,200 กว่ากิโลนะคะ โอ้โห ได้ชุดแต่งจัดเต็ม ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันไม่พอ ล้อแม็กสีดำเดิมแท้จากโรงงาน มาดูด้านหลังกันดีกว่าเห็นไหม หลังคาสีดำด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นสี two-tone เลยเนาะ รถสีขาวหลังคาสีดำชุดแต่งรอบคัน และที่สำคัญราคาไม่ถึง 400,000 ได้เลขไมล์ไปอีก 4,000 กว่ากิโล คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะคันนี้ ไป เปลี่ยนคันกันดีกว่า มาต่อกันที่คันสีเหลืองโอ้ยน้องคันนี้คือแบบ พิเศษสุดๆก็คันนี้เลยนะคะคันนี้นี่เป็น Toyota Yaris สีเหลืองมัสตาร์ดคันนี้นะคะเป็นตัว 1.2 TRD Sport Travel คันนี้ได้เป็นปี 2016 ด้วยนะคะก็คันนี้เนี่ยตั้งขายอยู่ที่ 389,000 บาทผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 ไปปลาย 7,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานตรงรุ่นทั้งหมดโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมรถสวยเกรด A ต้องเพชรยนต์ที่เดียวนะ มา เอาคันไหนต่อดีโอ้ไปที่คันหลังดีกว่าเห็นไหมของเราก็มีสวิฟสีดำด้วยนะคะใครที่กำลังมองหาตามหาอยู่ก็รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Suzuki Swift นะคะ 1.2 GL นะตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo Jet เช่นเดียวกันนะคะก็เป็นปี 2018 ตั้งขายอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 ปลาย 7,000 ต้นนะคะลูกค้าที่มีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะก็สำหรับตัวนี้เองนะคะก็เป็นเครื่องยนต์ Eco Car นะคะ 1,200 ซีซีอัตราการสิ้นเปลืองนะคะสามารถขับได้สูงสุด 19 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรเลยนะคะถือว่าประหยัดมากๆเลยนะคะและด้วยกับยุคเศรษฐกิจสมัยนี้นุ่นบอกเลยว่าต้อง Eco Car แล้วแหละประหยัดน้ำมันมากๆเลยและที่สำคัญราคาหันครึ่งจากป้ายแดงกันเลย มาต่ออีกคันหนึ่งที่อยากนำเหนอเลยเนาะเป็นคันนี้นะคะก็คือ Nissan Almera นะคะตัวนี้ได้เป็น 1.2 E Sportech ตัวนี้เป็นปี 2019 เลขไมล์ 70,000 กว่าโลนะคะก็ตั้งขายอยู่ที่ 359,000 กว่าบาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 คันนี้นะคะลูกค้าที่มีรายได้ 13,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะ โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้นะคะที่นุ่นมานำเสนอไม่ว่าจะเป็นรถแบรนด์หลักแบรนด์รองนะคะเครื่องยนต์ 1,200 เครื่องยนต์ 1,500 สนใจคันไหนนะคะก็แคปหมายเลขทะเบียนนะคะมาสอบถามได้เลยหรือว่ามีรุ่นไหนที่อยู่ในใจนะคะทางเราก็จะได้ให้คำแนะนำนะคะหรือว่านำเสนอรถรุ่นต่างๆให้ตรงกับความต้องการของลูกค้านั่นเองเนาะก็เป็นไงบ้างแต่ละคันที่นุ่นนำเสนอวันนี้นะคะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างนะเดี๋ยวนุ่นจะพิมพ์รายละเอียดไว้ให้เนาะหรือว่าจะเข้ามาดูรถนะคะก็เข้ามาได้เลยนะคะเพชรยนต์ของเราเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะก็ดูจบแล้วนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ